โอ
ไอ้ซอยในนี้ก็น่าไปเหมือนกันนะ
้ เที่ยวไร่นะ
อืม คนน่าจะพลุกพล่านเหมือนกัน
มันไม่ไกลแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนขี่ถนนหลักเนาะ
น้อย
ถนนหลักหาน่ะมันยากอยู่นะ เออเนี่ยนี่พอดีเลย โอ้เด็กน้อยนั่งนั่งคนเดียว นี่คุณตาสปอนเซอร์ดีกว่ามั้ง ถือไปเลยดีกว่า สวัสดีครับตา ทำอะไรครับ เลี้ยงวัว โอ้วัวกี่ตัวครับดิ โอ้มีแต่สวยๆเลยเนาะ ขายไหมครับ ขายไหมนี่เดี๋ยวซื้อ
ขายก็ไม่มี
ฮะ
ไม่มีไม่มีเลี้ยง
อะไรนะ
ขายไปก็ไม่มีเลี้ยง
ขายไปไม่มีเลี้ยง
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แค่นี้ มีแค่นี้
ผมให้แสนหนึ่ง
โอ้
ขายไหมครับหกตัวแสนหนึ่ง ต้อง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 กี่แสน
เนี่ย ไม่ขายไม่ขาย
ถ้าปกติแต่ก่อนตัวละกี่บาทเนี่ย
แต่ก่อนตัวละสองหมื่นสามหมื่น
โอ้สามหมื่นหกสามก็แสนแปด โอ้แต่ก่อนเนาะแต่นี้ราคามันถูกบ้างเนาะ
ถูกถูกมากมากเลย
อ๋อ อันนี้เป็นวัวพันพันไหมครับ
พันครับพันแต่มันแม่มันก็ไทยผสมไอ้นั่นแหละ
สวยเนาะ สวยนะนี่นี่ตัวนี้ก็สวยเนาะ แดง ตัวนี้ยังสวยเลย เออ ตัวแดง อ๋อแล้วแล้วตาอยู่บ้านไหน บ้านกะลัน
บ้านนั้น
บ้านอนันต์ มาเลี้ยงที่นี่ประจำเหรอครับ
จาง
อ๋อตอนเย็นก็จะเอาเข้าเข้าบ้านตรงนี้ระวังหน่อยนะตามันอยู่ใกล้ถนนน่ะเออเวลาเวลาแบบนี้กลัวมันวิ่งขึ้นไปแล้วรถมันวิ่งเร็วเดี๋ยว
ครับพยายามดู
เออเนี่ยเออต้องดูดีๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารถมันชนเราก็จะรับผิดชอบรถไม่ไหวนะ ครับต้องต้องต้องควบคุมสัตว์เลี้ยงด้วยถ้าอยู่ข้างทาง
คุม
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มผมผมเป็นเจ้าที่สายตรวจอยู่นี่แหละออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบเลยแวะมาคุยด้วยเดี๋ยวจะเอาเอาสปอนเซอร์ให้ไว้ไว้ดื่ม ไว้จะได้มีแรง
ครับ
แรงเลี้ยงวัวแต่ถ้ามันแดดร้อนก็
แดดแดดร้อนก็นั่งตากแดดอย่างนี้เลยครับเราปล่อยตามถนนแต่เข้าร่มไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
กลัวมันขึ้นถนน
เออนั่นแหละกลัวขึ้นถนนเนาะ โอเคครับออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ โอเคครับครับคุณลุงสวัสดีครับโชคดีครับขอให้วัวราคาแพงๆ ถ้าจะขายบอกนะอยากได้ตัวนี้ตัวแดง <laughs> โอเคครับตามไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วัวสวยวัวสวย วัวสวยมากเลย โอ้อยากได้นะเนี่ย วัวแกงามทุกตัวเลยนะเนี่ย ตัวไหนก็ได้งามสวยหมดเลย ไปแล้วครับตาสวัสดีครับ โอ้มีตัวสวยๆตัวอ้วนเลย ทำอะไรแล้วนะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายเหรอ ลงมาดูหน่อยไหม อ้าวหนุ่มมาทำอะไรเนี่ย อ้วนนักคนหนึ่งเหรอ สวัสดีครับ ทำอะไรครับนี่
เซลล์ครับ
ฮะ
เซลล์ของริเวอร์
ริเวอร์
ยูนิลิเวอร์
อ๋อ
เราเพื่อนมารับ
มาจอดพักเหรอ
ขายเสร็จแล้วครับ แล้วก็นัดกันเล่นเกม
เล่นเกม อ๋อพอดีปกติมันน่าน่านั่งเนาะ
ใช่ครับ
ลมเย็น
จดออเดอร์เสร็จก็รอเพื่อนมารับ
อ๋อ
เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเนี่ยครับ
แล้วเป็นคนที่ไหนครับ
คนสุรินทร์นี่ครับอำเภอเมือง
เอ้าหมายถึงว่าเอารถขึ้นแล้วไปไหน
ก็ศูนย์กระจายสินค้าอยู่สุรินทร์
อ๋อแล้วแล้วนี่มายังไงได้
ก็รถกระบะ
เอาแล้ว
รถกระบะมาสามคนเนี่ยแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นกระบะเนี่ย พอแต่มาถึงตลาดใครตลาดมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์จดออเดอร์เนี่ย
อ๋อ
เป็น pre-order แล้วของมาส่งทีหลังประมาณนี้
มีอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกบีทพวกโอโม่พวกซันไลต์เนี่ย
ตามหมู่บ้านนี้เหรอ
ใช่ตามร้านค้าครับ
อ๋อเราก็จะไปดีลกับร้านค้า
ใช่ก็คือจดออเดอร์จดอะไรไว้ปุ๊บสองวันก็ทีมส่งก็มาส่งของ
อ๋อพอถ้าเกิดว่าเขารับเสร็จปุ๊บก็เอาของมาส่งให้เขา
ใช่
ว่าเขาอะไรบ้างแล้วเราเก็บเงินเลยไหม
ไม่ครับรอทีมส่ง
รอทีมส่ง
ทีมส่งเขาจะเป็นคน ลงของแล้วก็เช็ค แล้วก็เก็บตังค์
อืมน้องก็จะได้ค่าคอมไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีเงินเดือนไหม
เป็นเงินเดือนเงินเดือนด้วยแล้วก็เป็นพวกค่า
ด้วย
เค พี ไอ เค อะไรที่ต้องทำประมาณนี้
อ๋อต้องหายอดหาเป้าอย่างนี้เนาะ
ใช่ตามเป้าจะมีพวกเป้าอะไรที่กำหนด
อืม โอเคโอเคครับ
เหมือนว่าขายเสร็จแล้วก็ <laughs> ตรงเนี้ยน่านั่ง
เออมันมันสบายพี่ยังมาถ่ายคลิปตรงนี้เลยแต่ก่อนยังเคยมาถ่ายรีวิวสินค้าตรงนี้ตรงนี้เลยเนี่ยศาลานี้เขาก็จะมานั่งเล่นกันเนี่ยเขามาจอดรถเขาก็มาเล่นกัน แต่มันเย็นตอนกลางวันก็เย็น
มันเปลี่ยวดีด้วยพี่
เออมันไม่ค่อยนี้เนาะ
ครับเหลืออีกคนหนึ่งยังขายไม่เสร็จอยู่
อ๋อ โอเค
คนหนึ่งไม่ได้เยอะไหมครับ ก็ แล้วแต่บางบางวันเนี่ยมันตลาดมันจะมี แต่ละวันมันตลาดมันร้านค้ามันมากน้อยไม่เหมือนกันอย่างเช่นวันนี้ยี่สิบสี่ร้านเนี่ยวันหนึ่งก็ขายสองสามหมื่นต่อวัน
โอ้เยอะเนี่ย
ประมาณนี้ครับ ถ้าตลาดใหญ่นะก็สี่ห้าหมื่นต่อวัน
อ๋อ
อย่างอย่างซีขอนี่ใหญ่เลยครับ
ที่ขอตลาดผมอยู่กลางๆอ่ะเพราะว่าเซลล์เซลล์มาวิ่งทั้งหมดอ่าสิบสองคน
เออ
สิบสองคนรถกระบะสี่คัน
อืม
รถกระบะสี่คันก็คันละสอง
อืม
มอเตอร์ไซค์คันละสอง
ครับ
ประมาณนี้
โอเคถ้ามีอะไรก็แจ้งได้นะบอกได้ออกตัวที่รับผิดชอบโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปด้วยเดี๋ยวพี่เผื่อได้เอาคลิปไปลงนะ
ได้พี่ได้
ทำทำทำเป็นช่องแบบพบปะประชาชนเนี่ยเมื่อกี้ก็คุยกับลุง
อ๋อ
ก็จะก็จะเอาลงไปเรื่อยครับเวลาคุยกับชาวบ้านแบบเนี้ย
โอเคครับ
โอเคไปสวัสดีสวัสดีครับเออโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แจ๋วเลยครับ
อ๋อ
ไหน
ก็ตรงนั้นเองคนเขาขับรถนักเรียนเต็มเลย
เออ ไปดูไหมทำไมคนลงมาเยอะจัง
ผมไม่ค่อยไปนะแต่ขึ้นได้ขึ้นตรงนี้ได้ครับ
อืม ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมา ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยครับ
อ๋อได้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 
เจอคนดัง
ได้ได้ได้ เอารู้จักเหรอ
เออผมผมผมชอบดูพวกตำรวจพวกทหารพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวพี่ได้เอารูปน้องไปไปลงเน็ตด้วยเนาะ
ได้ครับ
ลงลงมาตรวจเยี่ยมนะ
พี่ก็ได้
แล้วแล้วเออเซลฟี่ก็ได้มั้งอ่าโอเคตรวจเยี่ยมประชาชน
ได้แป๊บนึงนะพี่
ครับครับ
ไม่มีคนถ่ายอะไร
โอ้ยเดี๋ยวเป้าหมายเลย
พวกมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มระแวงแล้วเพราะว่าเรามาบ่อยคือพวกนี้มันจะไม่
เออ <coughs> เสียงดังเยอะกว่านั้นนี่ คือว่าไม่แต่รถเสียงดัง
เขาแย่งกันอ่ะ
นี่
เออ ถ้าเรามาบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ถ่ายได้เนาะ
ตรงนี้ก็ได้พี่เดี๋ยว
อ๋อโอเค
ผมตั้งตั้งไว้
โอเคเยี่ยมเยี่ยมหน่อยอ่ะ มันมืดไหมนี่
มืด
มันย้อนแสง
ตกผ่านได้ทางนี้ไหม ไม่ครับได้เลย
ต้องตั้งมันรถโล่นี่ไงโอ้ยเต็มเลยแดน
ทำไมเขาทำอะไรกันติดไหมบอกพี่
ไม่ได้พวกเออพวกออกเลิกเรียนอะไรเวลานี้ เนี่ยชอบขี่เสียงดังแบบนี้แหละ ย้อนไหมตัวนี้
ได้ครับ
เออตัวนี้ได้อยู่ โอเคอยู่ตรงกลางก็ได้ครับได้พอดี
ครับ อ่าเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
โอเค
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้พี่ไงนี่ ส่งไลน์ เดี๋ยวโทรศัพท์เดียนอ่ะเดี๋ยวบันทึกเดี๋ยวไป add ไลน์ก่อนเลย โอเคครับ มีอะไรแจ้งเบาะแสได้นะเผื่อเจอ สิ่งผิดกฎหมายหรือว่าเจอวัยรุ่นวัยรุ่นเสียงดังนี่ก็แจ้งได้ครับ
ได้ครับ
เป็นอะไรก็ได้ครับเลย
add ไลน์ผมก็ได้
เพราะว่าเฟซบุ๊กเวลามันส่งรูปแล้วมันไม่ชัด
ตรงเนี้ยคนลงมาเยอะ เฮ้ยต้องขยันหานี่เนาะต้องขยันหาร้านค้าเนาะ
ครับผมก็ครับก็มีร้านค้าที่
ประจำ
วิ่งประจำแล้วก็หาเพิ่มประมาณนี้ครับ
อืมเดี๋ยวเขาสั่งประจำก็มีเพราะว่าเขาเขาก็ดีเขาไม่ต้องวิ่งไปหาซื้อของเนาะเราส่งถึงที่เลย
ใช่ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับพี่แล้วส่งฟรีด้วยโปรโมชั่นก็ดีด้วยของแถมอะไรก็มากมาย
เออ อ๋อ ดีกว่าเสียเวลาไปไปซื้อที่เมืองต้องค่าน้ำมันน้ำมันอีก
อันนี้รับ
ครับ
รับผิดชอบเป็นตำบลไหมหรือว่าไปทั่วเลย
อ่า ตำอ่าอำเภอละหนึ่งตำบล
อำเภอละหนึ่งตำบล
ใช่ครับเพราะว่าเซลล์มันสิบสองคน
อืม
แถวชายแดนอะไรผมก็ไปเนี่ยแถวดงรักอะไร ตาตุมอะไรผมไปหมดเลย
อืม
แต่ว่าไป
แล้วก็มีร้านค้านะที่ที่ตำบลเลย
อำเภอละหนึ่งตำบล ของผมนะครับ ของผมก็ ไล่ตั้งแต่ท่าตูมเนี่ย ยันกาบเชิงยัน อ่าฝั่งพนมดงรักอะไรฝั่งนั้นเลยครับ
เดี๋ยวก็มีไลน์แล้วนี่เผื่อจะสั่งของก็
เออ
ก็ดีลได้นี่
เพราะว่าที่บ้านมีร้านค้ากันครับ
เออ
อ๋อครับพี่
ให้แม่ให้แม่กับพ่อ
อ่ะพี่ร้านร้านอยู่ทางไหนพี่
วันนน
น้องสาวอ่ะ
นนสวรรค์น่ะ
อ๋อน้องสาวก็มีเซลล์เข้าไปเหมือนกัน
โอเคครับผม
ครับมีเซลล์ประจำ
อืม
ครับพี่
เออเผื่อเผื่อส่งรายละเอียดให้เนาะเผื่ออะไรมันสั่งได้
ครับนี่ ผมส่งรูปไปแล้วพี่โอเคขอบคุณมากครับ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
สร้างสัมพันธ์ที่ดีนะ
อืม
ดีกว่าเจอหน้ากันแบบ
ใช่
แบบนี้ไปที่ไหนก็ มีคน ไม่ลำบากอะ